พี่คนโตยื่นอุทธรณ์
นี่
ศาลอุทธรณ์พิพากษาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
เรื่องราวแสนสยอง หญิงสาว
พี่ชายก็ยื่นฎีกาอีก ยื่นฎีกาไปตอนปีห้าเจ็ด
เข้า เข้ามาคนเดียว
แต่ศาลไม่รับฎีกานั่นหมายถึงอะไรคะ
เขาคือแก๊ง แก๊ง
ถูกต้องแปลว่าชั้นต้นและอุทธรณ์ตัดสินว่า
เสือกเรื่องบ้าน ไม่ ไม่เสือกเรื่องเพื่อน
พี่ชายคนโตต้องแบ่งที่ดินให้น้องๆที่เหลืออีกห้าคน
เธอเข้ามาในบ้านร้างแห่งหนึ่ง
ที่ไม่แคร์
เธออยู่ที่ชั้นสอง
เอารั้วไปล้อมเลยขุดสระครอบครองทำกินหน้าตาเฉย
แล้ว มันก็มืดเร็วเกินไปจนเธอ
จนตอนนี้
งงไปหมด
น้องชายที่เป็นโจทก์ร่วมตายไปสามแล้วอะค่ะก็เหลือเธอสองคนอะ
เอ๊ะ ทำไมมันมืดเร็วขนาดนี้ล่ะเนี่ย
แต่ก็ยังมีทายาทด้วยนะคะ สรุปผ่านไปสิบปีไม่มีใครเข้าไปทำกินในที่นั้นได้เลย
เฮ้ย ฉันควรไปสำรวจดีกว่า ฉันยังไม่ทันได้สำรวจเลย ว่าหลังนี้ไม่เห็นมีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยอะ แต่มันก็มืดเร็วเกินไปอะ เธอจ้องอยู่ตรงต้นไม้นั้น จน จนเธอกำลังงง นี่แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะเนี่ย อืม หาเอาของมา เดี๋ยวหาอะไรก่อนดีกว่า มีอะไรบ้างล่ะเนี่ยตอนเนี้ย อืม เอาโต๊ะมานั่งเล่นดีไหม เอาเก้าอี้มานั่งแถวๆนี้ดีกว่า โอเค นั่งละ นั่งตรงนี้แหละ นั่งเลย เวลาหลายชั่วโมงผ่านไป
คืออายุอานามเก้าแล้วนะคะ
ฮิฮิฮิ
ทนายอันบอกว่ายื่นร้องสำนักนายกให้ช่วยเหลือแล้วซึ่งทางสำนักนายกก็พิจารณาส่งเรื่องไปที่อัยการจังหวัดบุรีรัมย์ให้หาทางช่วยเหลือแล้วด้วยเหมือนกัน
หนูน้อย เฮ้ย พี่สาวเป็นใครกันน่ะ
ก็จะนำที่ดินเนี้ยเข้าสู่กระบวนการขายทอดตลาด
ทำไมหน้าตาคุ้นๆ มานั่งเลยตรงนี้ล่ะ
แต่ก็ไม่มีใครกล้าซื้อค่ะ
นี่
เพราะว่าลูกของจำเลยก็คือลูกของพี่ชายคนโตยังอ้างสิทธิ์แล้วก็อยู่อาศัยในที่ดิน
เธอน่ะ ไปดูตรงต้นไม้ใกล้ๆสิไปดูเลย ฮะไหนไหน
แถมยังพูดจาลักษณะ จะครอบครองปรปักษ์ด้วยเพราะอยู่กันมาสิบปีไง
ไหนอะ ฮึบ นี่แหละ ฮึบเฮ้ยอย่านะ
ใช่
อย่า
ชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้
เออ
ลองใช้ดูสิคะแล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
เรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า อย่าไปคนเดียว
หลอดต่อไปเทปไทยนะคะ
เวลาไปไหน ต้องมีผู้ปกครองด้วย ฮิฮิฮิ ฮิฮิ ถึงคุณจะไม่ได้โดนเป็นแบบนี้ คุณอาจจะโดนคนจับไปตัด ตัด ตัดขาตัดแขน ตัดหู ตัดหัวก็ได้ ฮ่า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  บายบายจ้า ฮิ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 